เรียบร้อยครับมาอย่างนี้นะ เต็มกระดานครับเต็มช่อง ครั้งสุดท้าย มาดูกัน ซามูไรให้ปะเป็นหวันๆเหมือนจะไม่ได้นั่นไงอ๋อได้ฟรีด้วยเหรอเวลาเราหมุนเจออย่างเงี้ย มาดูยอดรวมกันดีกว่านะโอ้โห สวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้อาจารย์มาเล่นเกมนินจา vs ซามูไรอีกเช่นเคย มันจะเช่นเคยได้ไงเราเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก <laughs> อ้าว วันนี้มาลอง สัก200กว่าแล้วกัน bet ไม่มีซื้อ feature นะเกมนี้ แต่ scatter จะเข้าง่ายกว่านะ อ่ะ กดหมุนอัตโนมัติแล้วมานั่งดูกันดีกว่า กดบ่อยๆก็ปวดมือ อ้าว เรียบร้อยครับ แป๊บเดียวได้เลยนะเพิ่ง กดหมุนอัตโนมัติไปครั้งเดียวเอง ได้มา9ครั้งนะ ขอดูหน่อยนี่ อ๋อ เป็นรูปนินจาเป็นตัวคูณเหรอ อ๋อเป็นตัววายรูปบ้าน เฮ้ย โอ้อาจารย์ตาลายเหลือเกิน <laughs> เอ้าเฮ้ย อ้าวเรียบร้อยครับเข้ามาอย่างนี้มีสิทธิ์เต็มกระดาน แถวนี้โอ้โหเจไม่เข้าอ่ะ แถวกลางพอได้ลุ้นแถว2หน่อยเรียบร้อยครับ โอ้โห แถว2กับแถว3นี่ถ้าได้นี่ก็ตึงเลยนะตึงเลย ได้คูณ5มา มาหน่อย ฟันฉับ อ๋อ เป็นนินจาเป็นตัวคูณปะ นินจาเป็นตัวคูณนะ ถ้าเป็นซามูไรเขาจะแจก วาย เป็นแถว แปลกดีแปลกดี เรียบร้อยถ้ามาอย่างนี้นะ เต็มกระดานครับเต็มช่อง ครั้งสุดท้าย มาดูกัน ซามูไรให้ปะเป็นหวันๆเหมือนจะไม่ได้นั่นไงอ๋อได้ฟรีด้วยเหรอเวลาเราหมุนเจออย่างเงี้ย มาดูยอดรวมกันดีกว่านะโอ้โห กดไปแป๊บเดียวเลยนะได้มา 15,000 กว่าโอเคครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมคลิกที่ลิงก์ไลน์ข้างล่างเลยนะจ๊ะ